หม่อมเจ้าจุลเจิมโพสต์ขอโทษแล้วหลังตั้งคำถามเพียวอัจฉราพร คงยศนักวอลเลย์บอลหญิงไทยชูสามนิ้วทำเพื่อใครก่อนโดนทัวร์ลูกยางลง จากกรณีที่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลโพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพเพียวอัจฉราพร คงยศนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในแอคชั่นชูสามนิ้วก่อนจะโพสต์เฟซบุ๊กตั้งคำถามว่า ทำเพื่อใครเพื่อชาติหรือเพื่อเอาใจใครจะรักใครชอบใครก็เป็นสิทธิส่วนตัวของแต่ละบุคคลแต่ควรเก็บไว้เบื้องหลังก็ได้ไม่ต้องมาโชว์ในการทำภารกิจให้ประเทศชาติผมถือว่าคนพวกนี้มีส่วนสร้างความแตกแยกให้สังคมมากขึ้นไม่สมควรจะเป็นตัวแทนของชาติไทยอีกต่อไป ก่อนที่ทีมงานสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยชี้แจงว่าเรื่องโพสต์ที่กำลังเป็นกระแสภายในทีมทั้งงงทั้งขำเพราะนี่เป็นแผนการเล่นที่ทุกทีมทั่วโลกใช้สื่อสารกันทีมไทยจะที่เรียกว่า หน้าสามเมื่อตัวตีสามคนวนมาอยู่ในตำแหน่งแถวหน้าไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายตรงข้ามหรือของทีมตัวเองทีมจะเรียกใช้แผนที่ได้ฝึกซ้อมไว้เล่นในจังหวะนั้นเพียวบอกว่า ให้ดูที่ผมหนูนะเป็นเพราะว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพจากสนามสองที่บราซิล ล่าสุดหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลได้โพสต์เฟซบุ๊กขอโทษอัจฉราพรแล้วโดยระบุว่าเป็นความผิดพลาดของผมเองที่มิได้ตรวจสอบภาพให้ถี่ถ้วนต้องขออภัยเพียวอัจฉราพร คงยศด้วยครับหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล